มาถึงเวียดนามแล้วมาชนแก้วหน่อยตามจอกโอ้โห
สีเหมือน
สีเหมือนดีกรีมากเลย
ใช่เหมือนบ้านเรานะ
เอาชิมชิม
หอม
เออหอมอยู่ป่ะ
อืม รสชาติเหมือนต้มยาบ้านเราอ่ะ
เออเป็นไงบ้างคุณ เขาตอนมาหกหกหมื่นบ่ ฮะ แล้วมาหมื่นเดียว ให้ไปแสนหนึ่งนะ โอ้ก็ขายชิ้นละมั้ง อันนั้นมันเท่าไหร่ มีกี่ชิ้นอันนี้สั่งเพิ่มไม่คุณสั่งเพิ่มด้วยเหรอ
หนึ่ง สอง มีสี่ชิ้น
เหรอ
สี่ชิ้น
สงสัยอ่ะถือไปก่อนแค่ได้คิดง่ายๆแสนหนึ่ง
นั่ง
เดี๋ยวนั่งตอนโต๊ะก่อน เป็นไก่ ทอด มาแล้ว มา ของอร่อย
โอเคคุยกัน
<laughs> อุ้ยกินคนสุดท้ายเลยครับมาจัดไปกินก่อน โอ้โหร้อน อย่างนี้มันก็กินเร็วไม่ได้อะ
อืม
มันร้อน
Giờ cuối
เลย
giờ
อันนี้กดเลยเหรอ
vô vô cũng đi.
ใส่
ไม่กินคล้ายๆเราเนาะ
ใช่
ใช้ผักเยอะมากเลย
ใส่น้ำตาลที่ใส่
Ba con ngất chịu để
น้ำตาลก็ไม่มีกินนี่
ba không đi.
อันนั้นอะไร
น้ำส้ม สายชู
Ba hai lừa.
น้ำน้ำดองอ่ะ
เนี่ยมี เอฟ ซี ถามมาผักไอ้เนี่ย
Ba
สมัยก่อนนะมีใบมะม่วง
đọc đọc bình
นี่ไงของอร่อยเลย
ba đập bình
เป็นใบที่อร่อย
Bán rau trộn cái bay ra
เบอร์ใบ
หูเสืออะไรสักอย่าง
ตอนนั้นเขาจะให้พวกเราหมื่นหนึ่งเลยนะเพื่อส่งไปไอ้นี่ให้อ่ะ
ต้นต้นละหมื่นนะนะ
อืม
ก็แถวบ้านผมไม่มีอ่ะหายากด้วย
ใช่ไหม ใช่ อร่อยมันหายาก
อืม
Cái gì cho tôi trồng thì cho tôi này nó
แต่บางทีบาง บางทีก็เราไม่กล้ากินไง
cho ta gì
นะ
ซื้ออะไรนะ
วันนี้มีกะปิมีพริกมี
ไอ้ขวดฝาดำๆมาอะไร
กะปิ
ถ้าขายถ้าค่อยขายก็สองล้านดงเดี๋ยว เงินจีเอ้ย ถ้าค่อยขายก็สองล้านดงเด้ สองล้านดง เอาบ่สองล้านดง
Bảy trăm
สามพัน
bảy trăm Việt hả? Nha.
อืมอร่อยเนาะ ต้องกินแบบเส้นขนมจีนนะ
อืม
เนี่ย
Ơi, muốn ngon ra Hà Nội.
นี่ ได้มาแล้วนะ
อืม
อร่อย อร่อย
Hà Nội được tôi không biết được món nào mà anh.
ดูพี่ชาติ
Không biết chỗ đúng không? Không biết.
ข้าวไม่มีช้อนนะหนูนะ มีช้อนมาให้ทานนะ
ช้อนหมดแล้ว
หืม
หมดแล้วอยู่เนี่ย
Ở ngoài cái này nước ngoài ăn lại Trung Quốc mà cầu là
ช้อนหมด เลย ช้อนหมดก็ยก เลย
เดี๋ยวผมขอเวลากินก่อนนะรีบกินจะได้
này
ขึ้นรถนะ
tôi cả là cái này
อืม ไม่กินไม่กิน
เวียดนาม
เฮ้ยอร่อย ว่ะไม่ต้องปรุงเลย
Biệt chứ, mới biết mà.
Đi nơi nước ngoài thì mua lại rồi cả Hàn Quốc.
อืม
Hàn Quốc.
ก็ให้น้ำชาให้เรากินด้วย
อืม
Đấy, bữa nào chắc cái mấy thằng biên phòng rồi chứ, cứ như này. Đó em đưa thẻ ra thôi. <laughs>
Em anh nói chọn đi, em chọn mặt tiền này.
À là
Hay là nóng vô chọn bên ấy
อืม
bên Lào
ไปเวียดนามมาไปเที่ยวของนั่นน่ะ
มา
hàng chủ nhật mất tiền.
ไป ไปเที่ยวอยู่ไหน
ฮานอย
ไปฮานอยก่อน
ฮาลงเบแล้วก็
Thì em mới bố rồi chậm chậm nó ngồi được chơi luôn quay.
ซาบะ แล้วก็กลับเนี่ย
ไปจากมือกับไทยเนี่ย
สี่ห้าวันสี่ห้ามื้อ
อ่าเที่ยว
Mà nó mà cả đấy nó nhập dân này.
Thì bây giờ em mới chứ, đi lương ấy.
Ừ.
Ờ, chờ cuốn có thu lên đừng là bán thằng ba mới quay à?
ลำหนึ่งหก สิบบาทแต่ว่านะมันเป็นท่ารถ
Ừ.
Không có chơi luôn.
ตู้อะ ถ้าเป็นทั่วไปก็ไม่น่า ถึงหรอก
Mong
Riu riu chứ.
đừng sợ hòn á.
แต่ก็อร่อย
À, lên lên phòng phòng luôn à?
สังคม
Chờ um, ba người đừng sợ hòn.
มันบอดไหน
Ờ, ở trong phòng là cuốn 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 ở ngoài á.
Ừ, không ra.
อืม
เอายอดเราเนี่ย
Rồi tới chờ cho cuốn em mới bố vô đây chơi.
เมื่อกี้ครั้งแรกเลยแบบเป็นเส้น ขนมจีนที่มัน
Con ngày em mới có đi mà, có cho ai nó mà anh biết à?
Là gọi cái gì chứ? Lên là bà thằng bang á.
À, bây giờ chị nhà chị là chị không bên nữ, bên nữ định đi nhưng mà về là có nắm tay,
เดี๋ยวบางที นะถ้าเกิด คนเกาหลีเขา ลงตรงไหนเราลงพร้อมกับเกาหลีดีกว่า
nắm người Việt nữa, chị nói rồi bây giờ
เพราะว่าบางที
không cả về nhưng mà
มันเข้าไปในเมืองเวลามัน ไปฮานอยมันจะ
ở đi xe rồi rồi
ไปยากไง
em kể thì em
ต้องมาต่อรถมาอะไรอย่าง เงี้ย
về đây
ดีไหม
Bây giờ mới bảy đứa đó.
แต่คิดเพราะว่าทะเลมันก็ไม่สวยหรอก
Không, bảy có sáu thêm năm nữa.
ใช่ป่ะ
ở đâu
Đi sầu sầu lên muôn.
nắm mới là mối em đấy.
Lên muôn quá.
แต่ลงบขสมันก็ดีนะมันก็ เราก็ได้เห็นบขสนะ
Con chú là ở trong hòn nhỉ?
Có nhà nó có thằng bang đó.
Ừ.
Bang đó.
Bữa nó
มันก็น้ำผักอันนี้ป่ะ
nó chờ
ผักเนี้ย
mười lăm người đi sọ
อร่อยดี
cái thằng vàng nó
มันหอม
อืม
ไหนมาชิมหน่อยที่มันเป็นยังไง
น่ะ
mười lăm người lên thằng vàng là là là
มันเหมือนที่กินกับไอ้แซลมอนไง
nên người
เห็นไหมปลาแซลมอนใส่มา เขาจะเอาเนี่ยโรย
lên thơ à tình
อืม
แล้วจะให้มาใบเดียวด้วยนะ ไอ้ที่ไอ้ปลาแซลมอนอ่ะ
đây người ăn đấy đó thằng vàng này ba bán màu
Ba bán là
chụp lên đây này ba
นี่อร่อยเฉยเลย
lên lắm lên lắm
อืม
bảo bán thì có
เป็นขนมจีนแบบ
làm quá đồng
bảo bán
ถ้าเป็นคนเราเขาเรียกว่าขนมจีนน้ำวัวน้ำควายนะ ถ้าเอิ้นแบบภาษาเราแท้ๆเลย
mà hồi cái gà mặn là nhiều là mà
ขนมขนมจีนน้ำควยเนี่ยเขาเรียกนะ
không còn này
อืม
đập lao thùng mà ăn cổ trên riêu là hết cơm luôn
อืม ไม่ใช่เขาเรียกข้าวปุ้น
mà lại gà ngọt mình á.
น้ำควยอืม
อันนี้หิวไม่ไหวแล้วอ่ะเราต้องเร่งเวลา
อืม
เพราะว่า
Ừ.
โต๊ะเรากินช้าที่สุด
อืม
เหรอ
Là gà gì?
แต่ได้หลังสุดไง
อืม สั่งคนแรกเนาะ
Gà từng cào có về con lại chứ.
Ăn cái gì? À,
Ý để cho biết.
ไอ้ก้าวขอบคุณอย่างนะที่บอกว่าให้ยายกินอ่ะ
Phở.
คนสร้างนะ
อืม
อืม
นี่ชามละเท่าไหร่นะพี่ชาม
สี่สิบ สี่สิบสี่หมื่น
ได้เนื้อเยอะมาก
ก็หมื่นละสิบห้าฮะสี่หมื่นก็หกสิบ
มากเขากินแบบ
แต่แต่ช่วงนี้เงินเวียดแข็งแรงแข็งมาก ก็เลยแบบ
อืม
แต่ก่อนแรกได้เจ็ดร้อยเจ็ดร้อยมาเหลือหกร้อยตอนนี้ได้เหลือหกร้อยกว่ากว่าบาท เพราะเงินเวียดแข็งแข็งมาก อืม